สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปรีวิวรถยนต์มือสองช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองขณะนี้นะครับ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านต้นยุทธคานะครับถนนเสรีไทยซอยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพ นะใครที่อยากได้รถรุ่นไหนนะครับ นะอยากได้ รถสเปคแบบไหนนะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับเบอร์เดิมนะครับ add ไลน์ได้ด้วยนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาดู คันนี้นะครับที่เข้ามาใหม่นะฮะเป็น Toyota Fortuner นะครับ Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน ดีเซลขับสี่นะครับปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับราคาเปิดไว้ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้ ลูกค้าต่างจังหวัดก็เหมือนกันนะครับนะออกได้ทุกอาชีพขอให้ประเมินรายได้ ได้แค่นั้นนะครับ นะส่วนรายละเอียดเอกสารสำหรับอาชีพอื่นๆนะครับอาชีพแต่ละอาชีพก็ ขอให้โทรมาสอบถามกันหลังไมค์หรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็เหมือนกันนะครับสามารถจอง เพื่อจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับโอนจองออนไลน์ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง นะฮะเครื่องดีเซลเครื่อง สามพัน นะบล็อกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าตัวนี้นะครับ นะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสำหรับสายลุยนะครับสายลุย นะต้องบอกว่าสายครอบครัวสายแคมปิ้งสายเที่ยว นะครับขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะครับตัวนี้ได้พิเศษนะครับ นะเป็นชุดแต่งล้อแม็กนะครับขอบสิบหกอันนี้กำลังดีเลยนะฮะ พิมพ์นิยมนะครับตัวนี้เป็นแม็กลูกโม่นะมีความทนทาน นะฮะรัดยางแม็กซิสนะฮะบาโว เอ ที นะครับ ก็ ดอกยางก็ กำลังดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะก็ all terrain นะครับ นะแต่ถ้าหากชอบดุดุนะครับก็ต้อง เล่นยางลายมัดนะฮะให้มันใหญ่ขึ้นแต่กุยดีขึ้นนะครับ ตัวนี้มีกระจกส่องด้านหน้าด้วยนะครับกระจกส่องนะฮะสองมุมนะครับ ก็จอดง่ายนะเวลาจอดชิดจอด ตามฟุตบาทหรือว่า ชิดกำแพงได้นะครับเพราะเราดูกระจกมุมได้นะครับ นะตัวนี้ลงเล่มลงรายละเอียดนะครับสีดำนะครับ นะเครื่อง สามพัน ดีเซล นะสภาพสวยๆนะไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ นะ ใครที่กำลังมองหารถนะครับ เจ็ดที่นั่ง Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะครับ เป็นตัวขับสี่ตัวนี้ น่าสนใจนะครับ นะในส่วนของด้านหลังนี่ก็มีกล้องนะฮะนะครับมีกล้องนะครับ เป็นกล้องถอยนะครับ สัญลักษณ์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง เป็นหน้าแชมป์นะครับเป็นหน้าแชมป์มีไฟเทปทีมมีไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์แหลกหลังคามีนะครับ นะ ตัวนี้ใส่ปลายท่อนะครับใส่ปลายท่อมาให้เสียงไม่ดังมากนะครับนะเสียงกำลังดีนะครับ ใส่ปลายท่อเดินท่อมาให้ นะครับ นะกระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับรถไม่เคยอุบัติเหตุนะฮะเดี๋ยวผมเปิดดู ในส่วนของภายในให้ดูก่อนนะครับ นะโช้คก็ขึ้นลง ดีนะครับไม่มีเสียงขึ้นก็ ขึ้นง่ายขึ้นไวนะฮะไม่ล้านะโช้คหลังก็ไม่ล้านะครับ อันนี้เป็นน็อตโครงสร้างนะครับน็อตโครงสร้างเดิมๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูรีวิวแล้วไม่ทันนะครับหรือว่าอยากจะดู จุดไหนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาได้นะครับเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะครับพีทนะครับ add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือแม้กระทั่งเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับใช้เอกสารอะไรอาชีพอะไรแจ้งกันได้เลยนะครับสนใจ นะรถคันนี้จะจองช่องทางยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับเรามีบริการนะครับนะเรามีบริการ เซ็นไฟแนนซ์เรามีบริการส่งรถนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับนะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับติดขัดตรงไหนโทรคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับนะ โทรคุยรายละเอียดกันนะครับนะเน้นโทรคุยรายละเอียดนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะครับหรือว่าอยากจะดูรูปนะอยากจะดูทุกจุด แบบละเอียดจุดไหนที่ผมพลาดไปนะครับไม่ได้พาดูก็ สามารถที่จะทักกันเข้ามานะครับหลังไมค์ได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้เลยศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้านะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ ได้เห็นรถนะครับได้เห็นรถนะ อยากให้ลูกค้าได้เห็นรถนะแม้จะดูผ่านออนไลน์นะครับแม้จะดูผ่าน เลนส์กล้องก็อยากให้ดู เหมือนทุกจุดที่เรามาดูเองนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าตัวนี้ได้เบาะหุ้มใหม่แล้วนะฮะ นะผมสัมผัสดูแล้วเป็นเบาะที่เขาหุ้มใหม่นะฮะ นะครับเป็นเบาะหุ้มใหม่แล้วสะอาดสะอ้านนะครับ นะ แผงหลังคานะอันนี้ของเดิมนะฮะ ก็มีความสะอาดนะครับนะ แน่นนะครับ นะ ช่ององค์ช่องแอร์ต่างๆแน่นดีนะครับ นะเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะนะครับ รายละเอียดอาจจะ ยังไม่เรียบร้อยมากมายนะฮะแต่ก็ ดูว่าสวยงามนะฮะ ดูว่าสวยงามตามรถที่เป็นรถคัดเกรดคัดสภาพนะครับ นะ ตัวนี้ นะปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติห้าสปีดนะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์ ขับสี่นะครับ มีระบบนำทางนะครับตัวนี้นะหน้าจอมีกล้องหลังนะครับ นะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับก็ มี cruise control ด้วย นะ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับดูเลขไมล์ นะ ดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ นะ ตัวนี้ไมล์น้อยนะครับลูกค้านะครับไมล์เก้าหมื่นกว่าเองนะครับก็ สภาพรถก็สวยดีนะเนาะนะฮะไมล์ก็น้อยก็สมเหมาะสมกับสภาพของตัวรถนะครับ นะใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนตัวนี้นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะเป็นตัวขับสี่ด้วยนะครับนะอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวขับสี่ด้วยอย่างนี้เราลุยได้หรือแม้กระทั่งเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยนะฮะเราอาจจะไปเจอถนนหนทางที่มัน ขรุขระนะครับหรือว่าถนนลื่นต่างๆนะตกนะถนนลื่นพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้ เกียร์ขับสี่แบบ ลุยได้นะครับมันก็มีสี เร็วสีช้านะ นะครับบางถนนนี่ที่มันเป็นขรุขระมากเราก็ต้อง ใช้ลุยบ้างนะครับ นะก็ เป็นประโยชน์นะครับนะมีไว้ดีกว่านะครับเวลาจะใช้แล้วไม่มีนะนะฮะอันนี้ก็ ถือว่าคุ้มค่าราคาก็ไม่ได้แรงนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับตัวนี้ไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยนะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันทีหนึ่ง นะครับเครื่องดีนะครับ ขับขับดีด้วยนะฮะ นะเรียกสตาร์ทให้ดูนะครับ นะเครื่องดีด้วยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับระบบไฟระบบอะไรใช้งานได้หมดนะครับ นะเราก็มี การตรวจเช็คนะฮะ ก่อนส่งมอบรถนะครับกดตรวจเช็คคือแทบทุกรายการเลยนะแล้วก็มีวันตีของทางร้านให้ด้วยนะฮะหลังการขายนะนะครับอันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลย นะครับต่างจังหวัดก็เหมือนกันนะครับนะต่างจังหวัดก็เหมือนกัน นะฮะอันนี้เป็น cruise control นะครับนะเวลาเปิดนะครับนะเวลากดเปิดมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะ นะ Fortuner นะครับน่าใช้นะครับเป็นรถที่ยังอยู่ในกระแสนะครับนะไม่ว่าจะซื้อจะขายเนี่ยนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะฮะเปิดดูฝากระโปรงก่อน น็อตซอกในเดิมๆนะครับตัวนี้นะน็อตซอกในเดิมๆนะครับ นะคันนี้ก็ต้องบอกว่าขับ ขับสนุกนะครับนะเครื่อง สามพัน ตัวขับสี่ด้วยนะครับเดินทางใกล้ๆได้นะ นะฝากระโปรงเดิมๆนะฮะฝากระโปรงเดิมๆนะฮะปั๊มโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับ นะสติ๊กเกอร์เลเวลต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ นะ นะครับ เครื่องยนต์ก็ เป็นเครื่อง สามพัน นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับเป็น ถือว่าเป็นเครื่องที่ทนและก็เหนียวนะฮะตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานที่เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับแนะนำคันนี้คุ้มค่านะครับเป็นตัวขับสี่ด้วย ก็แวะเวียนเข้ามาดูหรือว่าโทรสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับคันนี้นะรับเทิร์นด้วยนะครับลูกค้านะครับเรายินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเทิร์นนะฮะจะซื้อจะขายเรา รับหมดนะครับ นะก็โทรมาคุยรายละเอียดกัน นะก่อนอื่นนะครับกดติดตามด้วยนะฮะกดติดตามด้วยนะครับก่อนที่จะจะย้ายกันไปนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ